สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาลืมนะคะ รักครั้งเก่าไปแล้วหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณคุย คุณคบ คุณดิว คุณมอง คุณแอบชอบนะคะ เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ค่ะ มันเป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป สำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้นะคะ แสดงว่าคุณเนี่ยมีพลังงานดึงดูดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วก็ดูคลิปอื่นๆนะคะ ให้นุ่นด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ใครนะคะ อยากสมัครสมาชิกนะคะ ก็สามารถกดสมัครได้เลยนะคะ ทาง YouTube สมัครได้เลยนะคะ ทาง YouTube เอ่อ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ ใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีนะคะ รอบวันที่ สิบห้า นะคะ สิบห้า กรกฎาคม ทักทางไลน์ หรือใครอยากร่วมปล่อยปลานะคะ กองบุญละ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ทักทางไลน์ปล่อยวันที่ สิบสี่ นี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยขอเช็คพลังงานของเขาก่อน พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวนะคะ อาจจะมีเพื่อนต่างวัยนะคะ มีสังคมต่างวัย หรือมีเพื่อนหลายกลุ่ม ชอบความสนุกสนาน ชอบความรื่นเริงนะคะ เอ่อ เป็นคนที่เปิดกว้างอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันนะคะ แต่เหมือนมีปมอะไรในใจ เขาเป็นคนที่ชอบคิดอะไรแล้วเก็บไว้ในใจ ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยบอกให้ใครรู้ ไม่ค่อยสื่อสาร ไม่ค่อยบอกความในใจนะคะ เหมือนอยากเก็บความรู้สึกไว้มากกว่า เป็นคนไม่ค่อยแสดงออกนะคะ เอ่อ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับพวก เอ่อ อาจจะทำงานนะคะเกี่ยวกับพวกแบบว่าที่ดินการสร้างบ้านวิศวะนะคะหรืออุปกรณ์ ต่างๆเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบทำ ทำสวนนะคะชอบความแบบเป็นธรรมชาติตรงนี้นะคะเขาเป็นคนที่มีหลายบุคลิกในคนคนเดียวอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะทีนี้เนี่ย เรามาดูพลังงานของคุณบ้างพลังงานของคุณเป็นอย่างไร พลังงานของคุณเป็นพลังงานของความเหนื่อยที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอบททดสอบในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะ เป็นคนสู้ชีวิตนะคะสู้มากนะคะสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับนะแต่คุณก็ไม่เคยยอมแพ้คุณไม่เคยย่อท้อนะคะเป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่ง แล้วก็คุณน่าจะผ่านเรื่องราวร้ายๆมานะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนงานลาออกจากงานถูกไล่ออกจากงานเลิกกับแฟนนะคะหรือสูญเสียคนที่รัก นะคะคุณอยู่ในช่วงของความเศร้าของความกำลังที่จะ เผชิญกับปัญหาหรือกำลังก้าว พ้นจากปัญหานะคะหรือตอนนี้คุณน่าจะมีเรื่องทุกข์ใจแต่คุณเป็นคนแข็งแกร่ง คุณมีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองค่ะ แต่ในความแข็งแกร่งนี้คุณเองก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจที่อบอุ้มดูแลนะคะ หรือคุณกำลังเจอกับปัญหาที่คุณไม่รู้จะแก้ยังไง นะคะมันเป็นความเสียใจเป็นความเจ็บปวด แต่คุณก็ต้องสู้หรือยังต้องอดทนอยู่กับตัวเองหรือต้องอยู่กับความเจ็บนี้ให้ได้นะคะนี่คือพลังงานของคุณตรงไหมถ้าตรงนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันคุณอาจจะเป็นคนชาวราศีพิจิกหรือคนราศีสิงห์ก็ได้นะคะหรือราศีอะไรก็ได้ถ้าพลังงานตรงนั่นคือเอ่อคลิปนี้คือคลิปของคุณนะคะ เรื่องราวความรักของคุณกับเขาเป็นมาอย่างไรนะคะขอให้ไพ่นะคะไขนะคะเรื่องราวออกมาหน่อยนะคะ มีความสัมพันธ์ที่เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงนี้มันยังไม่เข้ารูปเข้ารอย มีความรอคอยมีความอดทนมีการพัฒนาได้ช้ามีความไม่ได้ดังใจ นะคะคนเปลี่ยนแปลงคนพยายามก็พยายามไปนะคะอดทนไปนะคะรู้มันหนักรู้ว่ามันเหนื่อยแต่ ก็ยังไปไม่ได้ไปไหนไม่ได้นะคะเครียดทุกข์นะคะเหมือนสายฟ้าฟาดนะคะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพังทลายไปตรงหน้าแต่ก็ยังเลือกที่จะทน เลือกที่จะพยายามนะคะ คุณคิดว่าหรือเขาคิดว่านะคะในความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะไปได้สุดท้ายแล้วถ้าสู้ก็อาจจะได้รับชัยชนะ ถ้าไม่ยอมแพ้ซะก่อนยังไงก็ต้องเป็นวันของคุณ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่รู้สึกสู้กับความสัมพันธ์นี้ อาจจะรู้สึกว่าถ้าสู้อ่ะมันก็ต้องชนะสิ ยังไงคุณก็ต้องชนะใจเขาสักวันหนึ่ง คุณก็เลยเป็นฝ่ายที่จะพยายามซะมากกว่านะคะ แต่สิ่งที่คุณได้คืนมาคือความเศร้า เพราะอะไร คุณไม่เห็นการกระเตื้อง หรือไม่เห็นการตอบรับตอบสนองจากอีกฝ่าย หรือ ไม่ได้รับในสิ่งที่คุณควรจะรับเท่าที่ควร จนคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณสู้มาค่ะ มันเหนื่อยเกินไปไหม มันท้อเกินไปไหม มันควรจะไปต่อหรือเปล่า สุดท้ายแล้วคุณก็เลยถามตัวเองว่าคุณจะอยู่ในเส้นทางนี้ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือเดินหน้าหาเส้นทางใหม่ หาสังคมใหม่ หาความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่มันไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ทำอะไรไปแล้ว มันไม่เห็นน่ะ คือคุณก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเห็นอะไรหรอก แต่อันนี้คุณเหมือนกับ มันเหนื่อยโดยที่ ไม่มีที่สิ้นสุดอะ มันเหนื่อยที่ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยไปถึงเมื่อไหร่ จะต้องพยายามไปถึงเมื่อไหร่ จะต้องสู้ไปถึงเมื่อไหร่ จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปถึงเมื่อไหร่ หรือต้อง เป็นฝ่ายทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันเดินต่อไปไปถึงเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกเศร้า นะคะ เหมือนแรงที่คุณมีมันมันไม่ไหวละนะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์มันเป็นประมาณนี้ ตรงไหมคะ ถ้าตรงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะเอ่อทีนี้เนี่ยเราจะมาเข้าหัวข้อกันว่าเขาลืมรักครั้งเก่าได้หรือยังนะคะ จริงๆเขาเองก็เจ็บปวดกับความรักความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะ เขาเองก็เลือกที่จะแบกไว้เหมือนกันนะคะ รู้ว่ามันหนัก รู้ว่ามันเหนื่อย แต่ก็แบกนะคะ อยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่อะไรใหม่ๆ แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยมันได้จริงๆ แต่เขาก็ห่างออกมาจากความสัมพันธ์ หรือห่างพยายามเอ่อให้ตัวเองห่างมาจากความรู้สึกนี้นะคะ หรือเขากับคนนั้นเนี่ยห่างกันละ ห่างกันมาสักพักละหรือความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันเริ่ม เริ่มห่าง ทีเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาจะมีความรักเนี่ย เขาควรจะมีความรักใหม่ หรือ กลับไปความรักเดิมนะคะ เหมือนกำลังคิด เหมือนกำลังทบทวนนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่า เขาเองเนี่ยเหมือนเจอพายุเนาะ ที่ผ่านมาความรักเหมือนเจอมรสุม เหมือนเจอพายุ เหมือนเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัสมาเหมือนกัน ความรักครั้งเก่ามันเป็นความรักที่หนักหน่วงนะคะ ถึงได้ถอยถึงได้ห่างออกมา เหนื่อย เหนื่อยจนรู้สึกว่าไม่อยากจะเหนื่อยแล้ว ไม่อยากจะอดทนแล้วนะคะ เหมือน เหมือนกับว่าเขาคิดชั่งใจ มานานมากแล้วนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความรักครั้งนี้นะคะ จริงๆอยากจับมือไปต่อนะคะ เพราะว่าเขาก็จริงจังนะคะ กับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนั้นนะคะ คนคนนั้นคือคนเก่าของเขาเนี่ย เขาก็จริงจังถึงขั้นบางคนแต่งงานกันแล้ว บางคนสร้างครอบครัวกันแล้ว หรือบางคนวางแผนไว้ว่าจะแต่งงานกันด้วยซ้ำบางคนมีลูกด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกัน บางคนเป็นเพื่อนกันมา ณ ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่ จากที่เราเห็นนะ ณ ตอนนี้เขาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ อ่ะ แล้วเขาจะยังไงคะ เขาลืม เขาลืมคนคนนั้นได้หรือยัง หรือเขาจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบไหน จริงๆเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็อยู่แบบนี้มานานแล้วเนาะ สำหรับเขาเขาคิดแบบนั้นน่ะ มันเหนื่อย มันเครียดนะคะ คือเขาสบายใจที่จะเป็นเพื่อนกัน สบายใจที่จะ ให้ คุณค่าของกันและกันในรูปแบบนี้ ให้คุณค่าของตัวเองนะคะ ให้คุณค่าของอีกฝ่ายไปในรูปแบบนี้นะคะ เขารู้ดีว่า แบบนี้มันดีแล้ว เป็นเพื่อนกันนะคะ มันดีแล้ว ดีกว่าที่จะฝืนเป็นครอบครัวนะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเขารักตัวเองมากพอที่จะ ไม่กลับไปในความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ แต่บางครั้งก็คิดถึงแหละ แต่มันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ มันทำให้เขารู้สึกเหมือนติดคุกหรือมีพันธนาการเนาะ อยู่ อยู่แบบเนี้ยมา มาทรมานจิตใจนานพอสมควรแล้ว แต่มันรักกันยากนะคะ มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยรู้สึกว่าเขานะคะ ก็อยากจะเลือกทำอะไรที่ ตามใจตัวเอง แต่ในความตามใจตัวเองเนี่ยจะต้องไม่ทำให้เขาเนี่ยกลับไปเจ็บปวด เพราะความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันก็เหมือนแก้วที่แตกไปแล้ว จะประกอบกลับมาเหมือนเดิม มันก็เป็นรอย เอาในเมื่อมันเป็นรอยนะคะ ประกอบกลับมาก็ไม่รู้จะครบชิ้นส่วนหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาแก้วใบใหม่ดีไหม แต่ ถ้าถามว่าแก้วใบใหม่เนี่ยเขาเองก็ไม่พร้อมขนาดนั้นน่ะ ตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าไม่พร้อมที่จะชัดเจนหรือยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาลืม คนรักเก่าไปแล้วหรือยังเขายังลืมไม่ได้ค่ะแต่ แต่นะไม่ได้แปลว่าเขาจะกลับไป นะคะมันเป็นเหมือนบาดแผลอะค่ะที่ เอ่อณตอนนี้ ยังรักษาไม่หายแล้วมันเป็นความทรงจำมันเป็นเรื่องราวมันเป็นประสบการณ์ที่เขายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านเพื่อจะมีความรักใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอความเจ็บปวดเนี้ยมันก็คือสิ่งที่เขาเอ่อเจ็บปวดก่อนหน้านี้อยู่แล้วหรือตอนนี้ก็ยังเจ็บปวดอยู่เขาก็เสียใจนะ แต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะ เปิดใจจริงๆมันมีบาดแผลหรือมันมีความเจ็บปวดอยู่นะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะ ไปต่ออดทนต่อหรือคุณเองก็ควรจะรักตัวเองนะคะให้เวลากับตัวเองบ้างหรือว่าพอแล้วกับความเจ็บปวดนี้เช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูธาตุหรือราศีของเขานะคะ กันบ้าง มีธาตุหรือราศีอะไร ราศีกันค่ะ ราศีพิจิก ราศีมังกร ราศีตุลค่ะ มาดูชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณนะคะ อ่ะนุ่นหยิบมาก่อน มีตัวเอ่อมีตัว P นะคะ มีตัว P มีตัว P สองตัว มีตัว K มีตัว K มีตัว G มีตัว H มีตัว N นะคะ หรือตัว Z มีตัว F มีตัว O นะคะ มีวันพุธวันอังคารนะคะ วันพุธวันอังคารวันเสาร์นะคะ วันศุกร์นะคะ วันอาทิตย์ ประมาณนี้ ส่วนใครนะคะที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถทักจองคิวมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งคิววันนี้นะคะ ยังว่างอยู่นะคะ ยังสามารถรับได้นะคะ ก็ทักมาจองคิวกันได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ดูคลิปอื่นๆในช่องให้ด้วยนะ ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถสมัครสมาชิกนะคะ หรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks นะคะ ใต้คลิปด้านล่างได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย